กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้อง หนีบ่ม้มตำหมากหุ่งจ้ะ มาแล้วก็หิวแล้วจ้ะ ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งจ้ะพี่น้อง ไปตัดผมมาแล้วก็มาตำหมากหุ่งโป๊กๆ กินรอบบ่ายกับลูกก่อน แซ่บสุดก็คือตำหมากหุ่งนี่แหละเนาะพี่น้อง ตำหมากหุ่งใส่มะกอก มาเด้อ มาเด้อ จวดจ้าดตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ ตอนบ่ายแล้วจ้ะ บ่แม่นเที่ยงแล้ว ใส่ลงไป จวดจ้าดฟาดบึ้มกับป้าบัวเด้อจ้ะ ใส่ปูดองพร้อมมื้อนี้ ใส่มะกอกพร้อม โอ้ย แซ่บคักเลยจ้า ตำมาม่า มาม่าลวกไว้แล้ว แต่บ่ทันได้เอาลงไปโคเล ตำบักหุ่งก่อน โอ้ พริกก็เป็นหน่วยอยู่ เอาเข้ากันติ เอากับป้าบัวติจ้ะ มาซิมก่อนพี่น้อง ป้าบัวหาสับหญ้ามื้อเช้านี่ ได้เรื่อง แซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ เอามาม่าลงครกเลย นี่ มาม่าลงครกเลยจ้ะพี่น้อง ตำมาม่า ตำมาม่าบรรลือโลกเอาแหละมึง พี่น้องเอ้ย ตำแฮงบ่ได้ เส้นมันสิเปื่อย เส้นมันสิขาด โคเล็กโคเล็กเอาจักหน่อยก็เอาโลดเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ แซ่บคัก โอ้ บานเทอเลอร์เลยครกป้าบัว เรียบร้อยจ้า แซ่บคักจ้า มาพี่น้องมา ครกบานสากบานเด้อ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ครกเต็มครกหนึ่งจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำป้าบัวเด้อ พี่น้องเอ้ย ผู้นายมะกอกแล่นคุลุ่นคุลุ่น ตำแบบบ้านๆ ได๋พี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังมากมายได๋ หมากเล่นหมากเล่นก็บ่มีใส่เลยจ้ะ โรยเพิ่นจักหน่อย ไป โอ้ พี่น้องมาแซ่บๆ นำกันจ้ะ จ้า จวดจวดโลด คลายหนาวพร้อม เผ็ดๆ เอากล้วยไปทางเจ้แน่ กล้วยหน่วยใหญ่แน่ สะออนเด้ กินซ่อยกันแน่ กินหน่วยเดียวก็แทบบ่จะเบิด
ไข่เป็ดปีก ไข่น้อย
กินเด้อ
อีปอบนี่ก็ว่าแต่นำหวยนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี โอ้ย หนักเลย
กลัวมาหน่อยนะ เดี๋ยวบ่อยากเชื่อเด้
โอ้ย จะแม่นว่าคุณเด้
ความหนาโพดพี่น้องเอ้ย จัดใหม่ก่อนแป๊บนึง
ลางเทื่อเปอร์เซ็นต์แสน เทื่อ 3,000 4,000 กะเถียงกันประมาณว่าเปอร์เซ็นต์ว่าพอดี
โอ้ พอดีใจแดง
ยังมาสิเก็บให้เจ๊แล้วค่ะ มา
แซ่บ
พอดี พอดี ไข่ก็ได้ จวด จวด จวด
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย ในกระถินหลายๆ สดในกระถินนี่
ตำไวๆ ตำไวๆ ตำแซ่บๆ เอาคือไข่คือ อาบน้ำแล้วก็ง่ายเด้
โอ้โห สาวเส้นนำกันเจ๊
ยู น่ากินจังเลย
มา มา น่ากินก็กินให้มันเบิดเด้อ
เอาเลย
กินให้เบิดเด้อจ้า
แกะไข่
เป็นอะไรแกะไข่
เหลืองข้างใน
เปียไปทางเมื่อยพี่น้อง
บ่เมื่อน่ะดีแล้ว ซุมแซวกันนี่ หลายๆ คนมันจั่งแซ่บ กินบ่ได้กา กินสองสามคนมันบ่แซ่บ
เอาสิกลับไปซื้อของ เขายังเจ๊
เดี๋ยว
ก็บ่รอดนะ
กินแล้วนะ
กิน
บ่อยู่ในเฮือนอีก น้ำจิ้มเหรอ พอดีกว่ากัน
มันบ่เผ็ดก็บ่เผ็ด
คืออยากกินเด้ คืออยากกินเผ็ดๆ สีน่ะจืดจืดลืดอยู่ แต่ว่าเผ็ดบักพริกอะ
ให้ก็เริ่มแล้วข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แล้วข้าวแล้วน้ำ นางสีก็ลงบ้าน 3 มื้อนางว่า
ก็ลงมื้อนี้บ่
ใส่ 5 มื้อ 5 วันมาผูกแขน
อ๋อ
ลงไปบอกแม่ผัวมาผูกแขน
เตรียมเงินใส่ซองแล้ว
ผีถามกินฮีตกินคองแล้ว นางว่า
เอ้า ของแนวเรื่องอย่าลบหลู่ได้
เอากันมาเป็นปีแล้ว ผียังบ่ได้กินฮีตกินคอง มีคนหนึ่งนะ มีคนหนึ่ง
กินแล้ว เอาขวดนะ
ตอนลงไปนี่ผูกแขนเนาะ
โอ้
ตั้งแต่ลีโอมาบ่เคยผูกเทื่อ
เขา
ใช่ดอก แม่เสี่ยวก็มีเงินอยู่ โอ้ย หาเงินไปผูกหาเงินก็เลย กินไม่เข้านะ
แม่เสี่ยวมีเงิน แม่เสี่ยวก็ต้องผูกหนักๆ เด้อ จุบขาหมูพุ้นแหล้ว ผูกแขนนี่กินหมูหรือกินหยัง
จุบขาหมูซื่อๆ ย่างหมูก็เต็มคอกอยู่
โอ้ย ยังน้อยกะดอก <laughs>
เจ็บจิบๆ ให้ผู้ชายเป็นล้าน
เออ ผูกแขนน้อยก็ต้องกินหมู ผูกแขนใหญ่ก็ต้องกินงัว จ้า
อันนี้มันต้องแขนใหญ่ไปเจ้าละ
แขนใหญ่ก็ต้องงัวเหรอ
เอาที่ทางที่หมู บ่แม่นแม่เพิ่นก็สิขึ้นมาว่าจัก แม่ดิโอ จะมาแต่งลูกไผ่
ได้สบายใจกันสองกำสองฝ่ายเนาะ ดีเลยนะ
ลูกไผ่ก็ได้เป็นหมัน บ่มีลูกซ้ำ บ่มีหลานให้อุ้มซ้ำ ใครดอก เลี้ยงหลานของอันลูกอ้ายเนาะ
น้องวินนะบ่
น้องวิน
น่าฮักกะดอก
กำลังดื้อ
น่าฮัก น่าฮัก
มาเลยเด้อ นี่นะ
ไป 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 เจ๊รถเส้นมาดีๆ นะ นั่งเอียงทางอยู่ จับมาพี่ จับ จับเอากันไป มาเจ๊ มาบัดนี้
อ่ะ ก็สมัยนะ
เออ
โอ้ย อาบน้ำแล้วหนาว
ขี่รถลงบ้านเพื่อสิฮอด โอ้ย หนาวเติบเด้นี่เนาะ
เนาะ ลงแต่เช้า
บ่หนาว มันมีแดด
ลงคลิปมัน
ยังบ่เห็นลงคลิป
เอาคือว่าไปก้นกบ
ก้นวัน
ไปก้นอยู่แต่ตรง 16 17
บ้านนาหวา กบหลายอยู่แล้วแถวนั้นเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดนาดำ ยาวตัว บ่ได้ตัดเส้นมา
ไปเลย เอา บ่อนมาแต่เฮิกอยู่
เออ ใช่ เดี๋ยวมันบอก เออ โอ้ มึงกินบ่บอย
กูบ่มารายงานตัว มาแต่ก็อีไป ไปหามาเกลือดีเนี่ย
ไปให้เจ๊น้ำหั่นผมมามื้อนี้ มุ่นมัด มีแฮงยาวเลยหั่นออก ทำไมนะ เป็นหวัดเป็นไข้กันนะ
โอ้ย
ตัดบ่
บ่เฮ็ด
หนาวเด้ เอา ได้เจ็บกัน โอ้ย แล้วโลดบัดนี้ตำ
หมด
ตำบ่เบิดแน่นอน กินแดดไปเด้อ จักสิกินหยังแต่ละมื้อ เจ้ากินหยังเจ๊ ยังได้อยู่บ่เห็ดน่ะ เห็ดก็ออก ผิดโมงผิดยาม
เถียงเขาเนาะ เขาว่าโลภมึงดอก เช่นตัวอย่างกู กูบ่ได้เคยโลภ มีแต่โลภในหัวปอดมึง เขาว่าเท่าใดแล้วจ่ายโลด
มีแต่ว่างวด งวด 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 โอ้ย บ่อยากเป็นหนี้คน อยากเป็นหนี้โดน ลืม เป็นลืม ลืม มันรวมมายอดหลายแบบบ่อยากเชื่อเด้ โอ้ บ่เป็นหนี้เขาใส่ หาบ่เขาโอน
ลมหนาวใส่บุญค่ะ ภาพยังบอก
ทาง
ปี 1984
ภาพยังบอก
ภาพนั้นเด้อ
ถาม
ถามบอก ทางกับทักเนาะ คนทัก ได้
ปรากฏว่ารถก็แล่นดูดู ขี้ฝุ่นมาเท่าไหร่แฮง
งานนี่
แกงน้ำแกงหน่อไม้สักกะตาม กะแซ่บหลายคนกิน คนมาตัดผม บ๊ายบาย
มันมีจีบแล้วน้อง กระโดดเลย
แซ่บอยู่ ไปกินนะพี่น้อง ได้แล้วจ้ะ พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง นั่งโทรลมอยู่
สวัสดีพี่น้อง